สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกนะครับ พี่เอกอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Muscle Boy โอ้โห มันเป็นเกมที่แบบ เอาเด็กตัวเล็กๆนะครับ มายกน้ำหนักดูดิ เห็นไหม หน้าแดงเลย แล้วก็พอเรายกไปนะครับ ก็จะมีหลอดพลังด้านบนนะ แสดงว่าเรากำลังเพิ่มค่าประสบการณ์อยู่นั่นเอง เพียงสงสัยว่าอันที่มันเป็นสีน้ำเงินมันคืออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะลองพยายามทำอันสีน้ำเงินให้ได้นะทุกคน เอ้า อะไรอ่ะ อ๋อ มีการโยนคนด้วยครับ เอ้าหล่นโถเอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้คืออะไรอะครับ 38 เหรียญ อ๋อ เป็นการอัปเกรดดัมเบลของเรานั่นเอง เอาละ คราวนี้เดี๋ยวพี่เอกลองกด โอ้ย รู้สึกว่าจะได้เยอะขึ้นนะครับ เอาแล้ว โอ้โห ขึ้นมาเกือบเต็มหลอดเลย แล้วก็อันนี้กดปึ้ง ขออันสีเขียวก่อนละกันนะ เพราะว่าพี่เอกยังไม่เคยชินกับระบบนะครับ เอาเป็นว่าได้มาเท่าไหร่เนี่ย เกือบเต็มเลยนะครับ เอาพลาด อ๋อ คือถ้าโดนสีแดงก็คือจะยกได้เท่านี้นั่นเอง โห น่าสงสารมาก เอาใหม่นะ เอาละ คราวนี้จะพยายามลองสีน้ำเงินดูนะครับ นี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลย เฮ้ย โอ้โห ทุกคน ดูดิ ยกอย่างรัว แล้วก็ได้คะแนนเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน โห แต่ว่านี้ไม่เสี่ยงดีกว่า เพราะว่าอันสีน้ำเงินมันเล็กมากนะครับ แล้วก็พอเรายกครบ3ครั้ง พี่เอกรู้สึกว่าครั้งที่3เนี่ย เอานี้เต็มซะแล้ว พอครั้งที่3เนี่ย เราจะต้องไปโยนคนครับ เอาละ โยน โยน โอ้โห เอ้ย อ้าว กดไม่ทัน ก็มีความรู้สึกว่าพอครบ3ครั้งเราต้องมาโยนคนนะครับ เพื่อทำการรับค่าพลัง แล้วก็ที่สำคัญคือ ตอนนี้พี่เอกมีการ อีโว หรือว่าพัฒนาการขึ้นมาด้วยนะครับ ตอนนี้พี่เอกก็จะยกเอ้ย โอ้ท่าอย่างเท่ สุดยอดอะถ้าได้สีน้ำเงินนี่แบบมันจะแรงมากๆเลยนะครับ เอ้ย ยังได้อยู่ โอ้โห หมิ่นไปนิดเดียวเอง เต็มหลอดแล้วว่ะ โห ตอนนี้ร่างกายของเราพัฒนาการมาเยอะมาก เอา น่าเสียดายไม่ได้ ต้องพยายามกะจังหวะให้ตรงเป๊ะนะครับ เป็นการล้มเหลว ไม่เป็นไร ตั้งใจเอาใหม่ นี่ ดูนะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ มันเป็นทารกที่แบบแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล โห ไม่ทันอ่ะ เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคน เอาให้เต็มหลอดก่อน นี่ ปื๊ด เต็มแล้ว เต็มแล้ว อ้าว ยังไม่เต็มอ่ะ ทำไมถึงไม่เต็มอ่ะ เราเกินด้วยนะ อ้าว พลาดเลย ไหนลองเปลี่ยนดูซิโอ้โหเท่มากเลยนะครับตอนนี้พี่เอกยกบาร์เบลแทนดัมเบลแล้วนะครับลองดูซิเฮ้ย <laughs> ชอบอะชอบหน้ามากโหน้องมีความแบบ strength สูงมาก อันสุดท้ายอยากได้สีน้ำเงินนะทุกคนเอ้ยไม่ถึง พลาดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บได้เหมือนกันนะครับช้าไปหน่อยแต่ว่าได้เหมือนกัน โหดูดิยกแบบหน้าสั่นปากสั่นเลยอะ เฮ้ยได้แน่คราวนี้ต้องได้แน่ครบ3ครั้งแล้วไปโยนคนกันดีกว่า นี่ เฮ้ยพี่เอกอีโว มีการอัปเกรดร่างกายแล้วโอ้โหดีอะไรเนี่ย <laughs> นี่นักยกน้ำหนักหรือซูโม่เนี่ยเฮ้ย เย่อ้าวพลาดโถเอ้ย อ่ะมาลองกันใหม่อีกสักตั้งหนึ่งนะครับซื้อ โหเป็นแบบเป็นดัมเบลแบบแข็งๆอะครับ เฮ้ย <laughs> โอ้ชอบอะชอบท่ามากเลยดูท่าดูหน้าดิโหแล้วยังกัดจุกนมอยู่เลยอะเอ้าพลาดแล้ว โห เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจนี่ ยา คราวนี้น่าจะอีโวได้อีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยปึ๊บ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  ยังไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ย มันก็เกินหลอดแล้วนะแต่ว่าแถบสีเหลืองนะครับมันยังไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อมันต้องเลยไปสักพักนึงก่อนนี่ไงอีโวแล้วเป็นไงอ่ะ เฮ้ย โอ้โห นี่ เป็นนักมวยปั้มเลยอ่ะลองโยนดูดีกว่า200 เมตรฟุบเฮ้ยทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้โหดูดิไปยันดาวอังคารเลยอ่ะดาวสีแดงนั่นดาวอังคารแน่นอนนะครับปั๊บอ้าว ไม่ทันโทษที โทษทีนะเพื่อน เอาละเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า เย้โอ้โหนี่นี่นี่จ้าจ้าจ้า โอ้ชอบมากเลยทั้งหน้าทั้งเสียงนี่มันให้มากเลยนะครับเนี่ย เอาละเดี๋ยวเราจะพยายามอีโวเป็นตัวอื่นนะครับยึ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 บดูดิโอ้โหมีท่าเปลี่ยนท่าด้วยนะเขาไม่ได้ยกท่าเดิมนะครับเขาเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่เอกอะจะทำให้ทารกคนนี้เป็นทารกที่เก่งที่สุดในจักรวาลให้ได้ พอดูทรงแล้วเหมือนกับโยนคนลอยออกไปนอกโลกได้อย่างเงี้ยเราต้องแบบอยู่ในระดับจักรวาลแน่นอน เอาอีกแล้ว เปลี่ยนร่างอีกแล้วครับขยายร่างเอ้ยอะไรอะ ลองโยนดูใหม่ดิเหมือนจะแบบมีผมงอกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ไปแล้วคราวนี้เลยแล้วอุ้ยไปดาวอะไรอะดาวพฤหัสใช่ไหม ลองดูนะครับว่าจะโยนได้อีกทีนึงหรือเปล่าต้องกะจังหวะดีๆ ฮึบ ไปแล้วครับ โอ้ โหเฮ้ยดาวอะไรอะ จะถึงดาวเสาร์แล้วทุกคนข้างบนมีวงแหวนด้วยพี่เอกจำได้ดาวเสาร์จะมีวงแหวนนะครับ เฮ้ยเจ้า โอ้ยยังได้อยู่ไปถึงไหนเนี่ยนี่ไงดาวเสาร์อันนี้ดาวอะไรอะ ทำไมสีเหมือนลูกกวาดเลย เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะเร่ง EVO ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วมาดูกันซิว่าจะได้ขนาดไหนเอ้ย โหยังโยนได้อีก คราวนี้จะไปสุดที่ไหนกันนะ โอ้ยพี่เอกมาเจอ ตรงนี้คืออะไรอ่ะเป็นแบบ โซนอุกกาบาตครับเต็มไปหมดเลย มันเป็นเกมที่แบบสุดยอดมากอ้าวหล่นไปซะแล้ว เอาละตอนนี้พี่เอกอัปเกรดดัมเบลมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพยายามยกเพื่อ EVO เป็นตัวต่อไปดูซิว่ากล้ามของเราจะขึ้นขนาดไหน เอาใหม่พยายามกดให้โดน นี่โอ้โหสุดยอดไปเลยอย่าจะ <laughs> ชอบท่ามากเลยอะดูดิโหแล้วแบบโหพุ่งพรวดอะ ทุกคน2ที เฮ้ย3ทีเต็มอะ เป็นไปได้ครับทุกคนเป็นไปได้นี่มาแล้วเอ้ย นี่โหถึงกับ EVO ล่างเลยอะ น้องๆครับตอนนี้โอ้โห <laughs> เป็นไงโอ้โหเป็นทารกที่แบบล่ำบึกมากอะลองโยนดูสิได้ขนาดไหน เฮ้ย โย โอ้โห ไปถึงไหนแล้วครับเนี่ย ไปถึง นี่โอ้โหทีเดียวมาถึงเลยดาวเสาร์อะ มาถึงดาวที่ใส่แว่นอะดาวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ดาวอะไรใส่แว่นนะทุกคน ยึบเอาอีกทีนึง คราวนี้จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย โหเท่ากับ นี่ทำลายสถิติเดิมที่ทำเอาไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมโยนขึ้นไปอีกหนึ่งที ลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆเฮ้ย ย่อโอ้โห สุดยอดมากเลยทุกคน ตอนนี้ โอ้โหยังไม่หลุดออกไปจากอุกกาบาตนะครับเอาละเพื่อความรวดเร็วนะครับมาดูร่าง EVO กันแบบรัวๆเลยดีกว่า เย้ยโอ้โหดูดิตอนนี้แบบว่าแข็งแกร่งมากแล้วอะดูดิ โหดูดิ กล้ามลำบึกมากเลยนะครับ แปลงร่าง ตัวโตขึ้นมาอีกแล้วทุกคนโอ้โหดูยึกยักยึกยัก นี่แบบ สไตล์ใจเกเรชัดๆ <laughs> เฮ้ยโอ้โหดูดิ เฮ้ยทุกคนเพียกโยนทีเดียว โอ้โหเลยอะ ถึงกับเลยเจอเอเลี่ยนด้วยครับเมื่อกี้สุดยอดไปเลย เอาละเรามาดูร่างต่อไปกันดีกว่าเฮ้ยจะ โอ้โหตลกหน้าแต่แบบเขาจริงจังมากเลยนะเป็นคนที่แบบจริงจังอ่ะจริงจังเกมมิ่งมากเลยคนเนี้ย เฮ้ยโอ้โห อะไรมันจะแบบพอดีขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ต้องได้แล้วนาทีนี้ต้องได้แล้ว ปั๊บ ไม่ได้อ่ะน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรช่างมันเราต้อง EVO ได้แน่รอบนี้นะครับมาเลย เรียบร้อยพี่เอกแปลงร่างแล้วว่ะ โอ้โห นี่อะไร <laughs> นี่มันเดอะฮักเหรอลองโยนดูดิเฮ้ย โย ฟูโอ้โหเฮ้ยทุกคนครับ เดี๋ยว มันไม่ได้มากกว่าธรรมดามันมากกว่าแบบ 3-4 เท่าอะ ที่อยู่ไหน <laughs> นี่เราแบบออกมานอกกาแล็กซี่ยัง หรือยังอยู่แบบในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอยู่ โหทำไมมันไกลจัง นี่พี่เอกได้ของเล่นใหม่มานะครับเป็นดัมเบลของกัปตันอเมริกา มาดูซิว่าได้เยอะไหมฟึบอุ้ย โอ้ช่วงหลังนี้จะขึ้นไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับแต่ว่า ไอ้ที่ไม่ค่อยเยอะที่บอกเนี่ยคือเยอะอยู่ดีนะ เยอะมากๆอ่ะทุกคน คือมันเยอะ เยอะกว่าตอนยกครั้งแรกอ่ะมหาศาลเลยดูดิ ตอนนี้แบบยกทิ้ง 20,000 อ่ะ ใช้เวลายกแค่2ครั้งเองอ้าวพลาด โหน่าเสียดาย บางทีโล่กัปตันมันอาจจะแบบอ่อนเกินไปสำหรับพี่เอกนะขอเปลี่ยนเป็นล้อเครื่องบินแล้ว <laughs> เฮ้ย เอาอีกนิดนึงเอ้าเต็มพอดีครับทุกคนแปลงร่างอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เกินมนุษย์แล้วนี่มันแบบเดอะฮักอัปเกรดแล้วอะ ลองโยนดูนะทุกคนเป็นไงมั่ง1 2 3เตรียมตัวนะทุกคน เฮ้ย อ้าวพลาดอ่ะ เซ็งเลยต้องกลับมายกถังเลยคราวนี้ เอาละเดี๋ยวเราจะไปโยนเพื่อนของเราใหม่นะครับ นี่ พร้อมหรือยังนายพร้อมแล้วใช่ไหมคราวนี้เราจะไม่ให้นายตกลงมาง่ายๆอีกนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าเย้โอ้โห ตาลายอ่ะ ดูดิ นี่แบบเฮ้ยอะไรอ่ะเขียวๆ เฮ้ย นี่แบบดาวเอเลี่ยนที่ไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะเศษซากอุกกาบาตเต็มไปหมดเลย เฮ้ยพี่เอกมาถึงไหนเราก็ไม่รู้อ่ะทุกคน ดูคนดิเหลือตัวนิดเดียวเองอ่ะ อะไรเนี่ย โยนได้ขนาดนี้ <laughs> น่าสงสารตอนตกอ่ะตกลงมากระเด้งขึ้นไปใหม่ เฮ้ยโห อย่างสูง ที่ไหนแล้วเนี่ยเริ่มไม่มีดาวแล้ว <laughs> ไปแล้ว500กว่าล้านนะครับ เอาละเดี๋ยวไปฟาร์มใหม่ดีกว่า ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นยกเสากระโดงเรือนะครับ ก็คาดว่าจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะนะครับตอนนี้ตังก็หมดแล้วนะ มาลองดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ ฮึบ ชอบอ่ะดูกี่ทีทีก็ชอบอ่ะแบบ ดูทรงพลังพร้อมตลกไปด้วยในตัวนะครับ เอาละ อึ๊บเอาอันนี้แล้วกันเนาะอันตราย เกือบเต็มแล้ว ต้องอีกทีหนึ่งต้องอีกทีหนึ่ง นี่ เอาแบบให้มันโดนโอ้โห คราวนี้ได้เยอะแน่ครับทุกคนมาดูสิว่าจะอีโวมาเป็นอะไร เฮ้ย ตุ๊ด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 ดูดิตรงนี้หน้าตาไม่เหมือนคนเลยเหมือนอึ่งอ่างเลย เฮ้ย โอ้โหยังใหญ่ได้อีกเหรอ เอาละมาทดลองกันดีกว่าคราวนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เรามาโยนนายแล้วนะ ถ้ามาได้สัก100 ล้านเราจะหยุดนะเพื่อนพร้อมหรือยังจอร์ด ถ้าพร้อมแล้วนายก็จะได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ น้องๆทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่จะโยนเลยนะ200อ้าวพลาดอ่ะโทษ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหต้องไปฟาร์มใหม่อีกแล้ว อ่ะฟาร์มไม่ครบนะครับจะได้ไปโยนใหม่โอ้โหว่าจะจบเท่ๆซะหน่อยดันโยนแล้วปล่อยเพื่อนหล่นซะอย่างนั้น เอาละเรียบร้อยพร้อมแล้วนะจอร์ดเดี๋ยวคราวนี้เราจะโยนนายให้ออกไปนอกจักรวาลทางช้างเผือกกาแล็กซี่เฮ้ยยา โอ้โห500แล้ว600แล้วอุ้ยท่านผู้ชม น้องๆครับดูดิ หู โอ้โห อันนี้มันแบบกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรานั่นเองนะครับ โยนกันออกนอกกาแล็กซี่ไปเลยโหมันเป็นเกมที่แบบเวอร์วังอลังการมากเอาไว้เดี๋ยวพี่เอกจะกลับมาเล่นใหม่นะครับใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะวันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า